สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พามาเฮ็ดหยัง <laughs> ได้หน่อไม้มาพี่น้อง กระสอบสองกระสอบ หน่อไม้ของเฮาปอกเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง สิมาสับ สับเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้กินเนาะค่ะเนาะ ได้หน่อไม้มาพี่น้อง พี่น้องมาเอาไปแกง มาเอาไปกินนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใดพุ้นนะ ปอกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ปอกอยู่เบิดมื้อจนมือสอย ยังอีกกระสอบหนึ่งเด้อจ้ะ เดี๋ยวมื้อแลงเพิ่นสิเอามาให้อีกกระสอบหนึ่ง หนิงเอามาบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ว่าสิเอามาเฮ็ดเก็บไว้กิน ไปซื้อกระปุกมาเรียบร้อยพี่น้อง หน่อไม้ส้มไว้กินยามมันบ่มี เฮ็ดไป ไว้จังหันวันซ้อนนำพี่น้อง มาต้มเอามาซุปมาแกงเนาะจ้ะเนาะ ต้มก็ได้ ซุปก็ได้ แกงก็ได้จ้ะพี่น้องจ้า มาเฮ็ดซอยสาวหนิงนี่เด้อ นี่ล่ะ ปอกมั่วๆ มั่วๆ อยู่ผู้เดียวเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย <laughs> หน่อไม้ หน่อไม้เริ่มออกแล้วจ้ะ นี่ มีผลไม้พร้อมเด้พี่น้อง มีมะไฟแล้วก็มะม่วง บักม่วงหยังเกาะ นี่บักม่วงอกหล่องพี่น้อง อกหล่อง นี่บักม่วงน้อยยัดโบกบ้านเฮาพี่น้อง มา มา มาเฮ็ดซอยสาวหนิงแหน่ กล้องสาวหนิงคือเงี่ยงแหล่งแทงแท้ มา มา มาเด้อจ้ะเด้อ เป็นจั่งใดพี่น้อง สำบายดีสู่คู่สู่คนเนาะค่ะเนาะ คิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อ สาวหนิงก็ดี นี่ล่ะ สับอยู่แจ๊ะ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 อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เบิดมื้อ <laughs> ปอกจนว่ามือสอยเบิด อีกกระสอบหนึ่งมื้อแลงเพิ่นจั่ง GPS เพิ่นสิเอามาให้ เอามาบ่ไหวพี่น้อง ปอกแล้วเบิดล่ะ ใส่รถมาบ่ได้ มอไซค์ ก็ได้เอามากระสอบเดียว แบ่งเพื่อนบ้านไปหลายหน่อเติบเพิ่น อันก็แบ่งเพิ่นไปเนาะค่ะเนาะ ไว้ดองกินสินึ่งไว้พร้อมพี่น้อง เอาไว้ไปซุป ซุปไปจังหัน ซุปไป แกงก็ได้ หมกก็ได้พี่น้อง หมกน้ำอัวตัว ใส่ผักขะแยงหอมๆ หมกใส่หมูสามชั้นก็แซ่บได้จ้ะพี่น้อง ก็สิเฮ็ดหน่อไม้ดองไว้นำ หน่อไม้ส้มนะจ๊ะ ยามมันมีเนาะจ้ะเนาะ ก็เฮ็ดเก็บไว้กินนี่ วิถีบ้านๆ ของเฮา ฟุ้งกระจุงกระจายเบิดพี่น้องเอ้ย <laughs> สาวหนิงก็ดี กะละมังคือสิบ่พอดอก เตรียมมาไว้อีกกะละมังหนึ่ง สินึ่งไว้นำ นึ่งไว้เฮ็ดหน่อไม้ถุงบ้านเฮาเนาะจ้ะ สินึ่งแบบสับจั่งซี้ล่ะ เอาใส่ เอาใส่แล้วก็สินึ่ง ดังไฟไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ยากอุยูยากคือจั่งซี้ล่ะ ก็มื้อนี้อากาศดีอยู่จ้ะ ครึ้มเบิดมื้ออยู่ มื้อวานนี่หลังจากที่ว่าฮ้อนอ้าวเนาะ ค่ำมามานึ่งตึงถืดแล้วก็แมงวันหลายๆ เด้อพี่น้อง บ่ได้ใส่ถุงมือถุงหยังดอกจ้ะพี่น้อง บ้านนอกเฮา ก็สับแบบบ้านๆหยิบแบบบ้านๆนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง มาเด้อผู้ใดสิเอาไปต้มไปแกงสิเอาไปหมกไป ต้มจิ้มน้ำพริกกะปิก็มาเอาเด้อจ้ะเด้อ มาเอาไปกินซอยกันหลายๆพี่น้อง หลายๆก็บ่ฮู้จักสิเฮ็ดหยังแต่ว่าก็ออนซอนเนาะจ้ะ <laughs> ออนซอน นี่แล้วมานานี่ หาหนิงก็สิโอ้ยมาบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้อง โรคผีเบื่อเป็นตาซัง มาบ่ได้ ช่วงนี้มาหากันบ่ได้เฮาก็บ่ต้องมาหากันเนาะจ้ะเนาะคิดฮอดคิดถึงคือเก่าล่ะพี่น้อง เฮ็ดหน่อไม้ส้มก็ง่ายๆดอกผู้ใดก็คือสิเฮ็ดเป็นเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยแมงวันข่อยสั่งแมงวันมันมาตอมบักม่วงพี่น้องกินบ่บักไฟแล้วมือข่อยก็เปื้อนเด้เปื้อนก็กินโลดเนาะพ่อแม่เฮาก็พากินจังซี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาไฟบักไฟกำลังออกหลายๆพี่น้อง ไปซื้อกระปุกมาบางหันขี่รถไปบางหัน นั่งหมูหันกะแลน้ำก้นไปเสียเงินค่าขนมอีก10 บาท เราไปโวยวายเอาขนมอยู่ร้านค้าเขาพี่น้อง เข้าห้องนอนล่ะ จังใดน้อทางไกลทางไกล อยู่ดีมีแฮงบ่น้อพี่น้อง ทางนี้ก็ ฤดูร้อนล่ะฤดูพายุล่ะพี่น้องเอ้ย มานึ่งมาเน่ามาทุ่งมาถ้วยโอ้ยคำมาแล้วแต่อารมณ์เพิ่นมื้อนี้ครึ้มเบิดมื้อ ครึ้มแต่เอาเด้นี่เปิดพัดลมวือๆเด้นี่พี่น้อง เปิดพัดลมวือๆเบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่ก็สิเอาเบิ่ง แกงหม้อเดียวนี่กินอยู่3มื้อพุ่นเด้พี่น้องนี่นอนหน่อยๆนึงว่าสิต้มจิ้มน้ำกะปิน้ำพริกกะปิจ้ะ นอตะเปาะโอ้ยแต่มันคือเจ้าของเฮ็ดอุจุอยู่ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อมาเด้อมาซอยกันสับเนี่ยพี่น้องเอ้ย ปอกแล้วละล่ะยังแต่สิสับ สับ สินึ่งไว้ เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้แน่ ยามอึดหน่อไม้เนาะฤดูกาลบ่มีหน่อไม้ก็พอได้เอามากิน นึ่งไว้ก็ได้กินเฮิงเติบอยู่ดอกจ้ะพี่น้อง หลายเดือนอยู่ถ้าเฮานึ่งใส่ถุงมัดดีๆยามบ่มีฤดูมันบ่มีเนาะโอ้ยไฟติดแต่ตัวนี้ มันก็สิเอาไปนึ่งได้จ้ะพี่น้อง นึ่งใส่ถุงไว้ เฮ็ดหน่อไม้ดองไว้นำนึ่งไว้นำเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังแรงใจเด้อจ้ะเด้อขอบคุณทุก คอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามเข้ามาติดตามนิ้งเนาะจ้ะ เดี๋ยวช่วงนี้นิ้งก็หาเวลาสิเข้าไปตอบคอมเมนต์อยู่ดอกจ้ะพี่น้อง แล่นนำพี่น้องคือเก่าหั่นล่ะคิดฮอดคิดถึงดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ ไปมาหาสู่กันคือเก่าหั่นล่ะคิดฮอดคือเก่า เมื่อใดว่าอันบ่ได้ลงอันคลิปก็คิดฮอดพี่น้อง เที่ยวไปหากัน ทางจนเป็นโศกเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ฮักแพงกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันเด้อพี่น้องเอ้ย คนเฮาฮักกันพวมยัง อยากกินหยังก็กินพวมเฮายัง อยากเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ ขออย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็พอเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะชีวิตสาวหนิงก็นี่แหละ บ้านๆ พี่น้อง บ้านๆ กับข้าวก็สิมีแต่กับข้าวบ้านๆ มีหยังดอกพี่น้อง หน้านี่ก็ไปไสบ่ได้ ว่าสิไปเบิ่งอันบ้านหนองสาด เพิ่นมีเห็ดออกแล้วบ่ ก็บ่ได้ไปพี่น้อง คายากอยู่ ยากนี่ล่ะเฮ็ดอันนี้ให้เพิ่นอยู่ เดี๋ยวมื้อใดบ่ยากจั่งไป สิพาไปเบิ่งฤดูกาลอันบ้านหนองสาด แถวโขงเจียมอะพี่น้อง เห็ดเพิ่นเอามาเก็บข้างทางขายหลายหลายเลยจ้ะ ของป่า หน่อไม้ไร่ หน่อไม้อิหยังนี่ล่ะ เห็ดหยังเห็ดนู่นเห็ดนี่ แต่สาวหนิงเก็บบ่เป็นเด้อพี่น้อง สาวหนิงบ่ฮู้จักเห็ด พาไปเก็บบ่เป็น สาวหนิงย้านเก็บเอาเห็ดผีเบื่อ ป่าเห็ดโคกเห็ดก็บ่ฮู้จักไป เขาเจ้าไปไต่เอาตี 1 ตี 2 เห็ดเผาะเห็ดละโงกเห็ดหยังยามเห็ดออกเนาะ ไปบ่ได้นำเขาดอกพี่น้อง ตาบ่ดีบ่ฮู้จักว่าสิหม่องใดอันเห็ดกินเห็ดบ่กิน <laughs> ไปเอาเห็ดผีเบื่อมาแล้วซ้ำติเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาวหนิงก็บ่มีหยังหลายดอก มื้อนี้ว่าสิบ่ได้เฮ็ดคลิป ก็เฮ็ดนี่ละ แนวเฮาเฮ็ดนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดคู่มื้อกิจวัตรประจำวันเฮาเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังแหน่ โอ้ย GPS ข่อยแฮ่งซ้ำสิลงให้ข่อยแต่ละคลิป ลาวละว่าแต่ให้ข่อยกิน ข่อยตายตอนที่ข่อยบ่ได้ย่างเด้พี่น้อง ให้ข่อยกินหลายแล้วบ่ได้กินไป 60 โลแล้ว บ่ได้ออกกำลังกาย เฮ็ดเวียกเมื่อยปานใด น้ำหนักนี่สาวหนิงก็บ่ลงเลยนะว่า GPS ก็ว่า โอ้ย เจ้าคือบ่กินแหน่ เพราะว่าข่อยกินบ่ไหวดอก ข่อยออนซอนอยู่แนวอยู่แนวกินน่ะนะ หน่อไม้จั่งซี้ เห็นอันพี่น้องเพิ่นกิน โอ้ย ข่อยก็อยากอยู่ ข่อยก็เฮ็ดอยู่หั่น เฮ็ดแล้วข่อยก็พออิ่ม <laughs> น้ำหนักลำขึ้นว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เบิ่งๆ ให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจ และเป็นกำลังใจให้กันคือเก่านะพี่น้อง ฮักกันแพงกันคือเก่า ไปมาหาสู่คิดเห็นเบิดสุคนพี่น้องเอ้ย อันอยากให้มาหาตอนนี้เนาะจ้ะเนาะ สาวหนิงสิพาไปหาเลาะซื้อแนวอันกิน พวกน้องๆ เพิ่นอยู่ต่างประเทศ พวกเพิ่น บ่ได้กินอันแมงกินูนกินูนอีหยังสิแต่ว่าเพิ่นก็สิได้กินอยู่บ่จักล่ะเนาะ แล้วมันมีอยู่บ่พี่น้อง แมงกินูนกินูนโอ้แมงวันเด้อพี่น้องเด้อบ่เป็นหยังดอกไปต้มขาเสือมันอีกหนึ่งอีกพุ่นเพิ่นพี่น้อง เต็มกะละมังแล้วโอ้ยเนาะ มามามา มายำซอยกันพี่น้องจ้า คลิปนี้นิ้งก็สิลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อคันสิยำเบิดนี่ข่อยก็ย้านประมาณ3 ชั่วโมงพุ่นล่ะ มันก็สิยาวเนาะจ้ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์เดี๋ยวอัน ว่างๆสิเฮ็ดคลิปมานั่งกินให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะแต่ก็ เฮ็ดคลิปนี่แหละนี่ เดี๋ยวเช้านี้ก็สิเฮ็ดเมนูหยังหยังเกี่ยวกับหน่อไม้นี่แหละพี่น้องพี่น้องบักหลายเนาะ เฮ็ดอยู่เบิดปีก็บ่แล้วได้นี่พี่น้องเอ้ยคลิปนะ กำลังเงิดโอ้กินบักอันนี้อีกก่อนพี่บักม่วงน้อยยัดโบกเขาเจ้ากำลังเฮ็ดอันนั้นแหมพี่น้องบักม่วงแผ่น เพิ่นตากบักม่วงแผ่นก็บ่มีแดด แต่ว่าตากก็จ้างแต่หนาแมงวันล่ะหนาบักม่วงเนาะจ้ะ สมๆหวานๆ มาไฟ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 เนาะจ้ะเนาะเจอกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ด้วยจ้ะเด้อบ๊ายบาย